ค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่อง AIFEX กันหน่อยนะคะ มีคำถามที่หลายคนสนใจกันมากเลยค่ะว่า รายได้ที่ดูเหมือนจะสม่ำเสมออย่างที่มีการพูดถึงกันประมาณ 1.35%ต่อวันเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่คะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นกำไรจากการเทรดจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้น
ครับ ก็น่าสนใจมากครับ วันนี้เราจะมาลองดูข้อมูลที่เรามีกันนะครับ เพื่อจะทำความเข้าใจว่า ระบบเขาสร้างรายได้แล้วก็แบ่งปันผลกำไรกันยังไง
ค่ะ
ซึ่งตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ามีแหล่งรายได้หลักๆ อยู่ 2 ส่วนใหญ่ ๆ นะครับ
ค่ะ งั้นเราเริ่มที่ส่วนแรกเลยดีกว่าค่ะ เรื่องกลยุทธ์การเทรดด้วย AI อันนี้เขาอธิบายว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ในเอกสารเขาก็อธิบายว่า ระบบเนี่ยใช้ AI วิเคราะห์ข้อมูลตลาดเยอะมากเลย ทั้งข้อมูลในอดีต และก็ข้อมูลปัจจุบัน เพื่อจะหาจังหวะลงทุนที่ดีที่สุด
อืม อือฮึใช้ AI วิเคราะห์
ใช่ครับ แล้วจุดที่เขาเน้นมาก ๆ เลยก็คือการใช้ AI เนี่ยมันช่วยลดอคติ ลดเรื่องอารมณ์ของคนเราเข้าไปเกี่ยวข้องได้เยอะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ่งทางทฤษฎีแล้วเนี่ยมันก็น่าจะช่วยให้ตัดสินใจลงทุนได้แม่นยำขึ้นสรุปง่ายๆ จากข้อมูลส่วนนี้ก็คือ รายได้หลักๆ เลยมาจากกำไรที่เกิดจากการเทรดจริง ๆ ครับ โดยมี AI เป็นตัวจัดการ
แปลว่าหัวใจสำคัญตามข้อมูลนี้ก็คือตัว AI ที่ต้องเก่งพอจะทำกำไรได้สม่ำเสมอ ว่างั้นเถิดนะคะ ทีนี้ส่วนที่2ล่ะคะ โครงสร้างค่าธรรมเนียม การแบ่งกำไรกำไรที่ AI ทำมาได้เขาเอาไปแบ่งกันยังไงต่อคะ
ครับ เอกสารเขาแจกแจงว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ คือพอ AI เทรดได้กำไรมาในแต่ละวันเนี่ย เขาจะแบ่งเป็น 3 ก้อนหลักๆ เลย
ค่ะ 3 ก้อน
ก้อนแรก 5%เขาบอกว่าเป็นค่าบริหารจัดการหรือ management fee
อ๋อ ค่ะ
ส่วนก้อนที่ 2 อันนี้ใหญ่หน่อยคือ 50%อันนี้ถือเป็นรายได้หรือว่าเงินปันผลของตัวแพลตฟอร์มเองเลยครับ เรียกว่า platform dividend
โอ้โห ครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ 50%นี่ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ แสดงว่าผลประโยชน์ของแพลตฟอร์มก็ผูกกับการเทรดโดยตรงเลย ถ้า AI ทำกำไรไม่ได้ แพลตฟอร์มก็แทบไม่ได้ส่วนนี้เลยถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่เขาอธิบายไว้เลย มันก็เลยนำไปสู่ก้อนสุดท้ายคืออีก 45%ที่เหลือ
ค่ะ 45%
ส่วนนี้แหละครับ คือส่วนที่จะคืนกลับไปให้นักลงทุน ในรูปแบบของผลตอบแทนที่เราเห็นกัน
อ๋อ
ซึ่งข้อมูลเขาย้ำตรงนี้นะครับว่าไอ้ผลตอบแทนที่จ่ายให้นักลงทุน อย่างตัวเลข 1.35%ที่อาจจะเคยได้ยินกันเนี่ย มันมาจากสัดส่วน 45%ของกำไรรวมที่เกิดขึ้นจริงในวันนั้นๆนะครับ ไม่ใช่ตัวเลขคงที่
เข้าใจแล้วค่ะ ซึ่งถ้าเป็นตามกลไกนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่าไม่ใช่การเอาเงินต้นของนักลงทุนมาจ่าย หรือว่าไม่ใช่การการันตีจ่ายล่วงหน้า แต่เป็นการแบ่งปันจากกำไรที่ระบบทำได้จริง ๆ ในวันนั้น
ใช่ครับ นั่นคือสิ่งที่ข้อมูลเขาพยายามจะสื่อออกมาเลยครับ ซึ่งมันก็จะโยงไปถึงมุมมองที่เขานำเสนอในฝั่งนักลงทุน อย่างแรกเลยคือเขาเรียกว่าเป็น win-win model
ๆ win-win ยังไงคะ
ก็คือแพลตฟอร์มจะได้ส่วนแบ่งรายได้ก็ต่อเมื่อ AI สามารถเทรดทำกำไรได้จริงเท่านั้น ถ้าเทรดไม่ได้กำไรแพลตฟอร์มก็แทบไม่ได้อะไร นักลงทุนก็ไม่ได้ผลตอบแทน มันเลยเป็น win-win แบบนี้ครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่เหมือนข้อมูลจะเน้นคือเรื่องความโปร่งใสใช่ไหมคะ เรื่องโครงสร้างค่าธรรมเนียม
ใช่ครับ เขาบอกว่าโครงสร้างนี้มันชัดเจนนะ ไม่ได้มีค่าอะไรแอบแฝงซ่อนเร้น คือเห็นเลยว่าแบ่งกันยังไง ใครได้เท่าไหร่
ค่ะ
แล้วมันก็เชื่อมไปอีกเรื่องที่สำคัญ คือเขาบอกว่ากลไกแบบนี้เนี่ยมันช่วยป้องกันการจ่ายเกินตัวหรือ overpay
อ๋อ หมายถึงไม่ใช่แบบแชร์ลูกโซ่
ประมาณนั้นครับ คือเขาอธิบายว่าเพราะจ่ายจากกำไรที่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่การเอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่า หรือที่เรียกว่าหมุนเงินจ่ายแบบที่แชร์ลูกโซ่เขาทำกัน
ค่ะ แล้วเรื่องตัวเลข 1.35%ที่คนพูดถึงกันบ่อยๆล่ะคะ อันนี้ข้อมูลเขาว่ายังไงคะ เป็นการันตีหรือเปล่า
ข้อมูลระบุว่าตัวเลข 1.35%เนี่ยควรมองเป็นเหมือนเป้าหมายตามศักยภาพของระบบมากกว่าครับ
เป้าหมาย
ครับ ไม่ใช่การการันตีแบบเป๊ะๆว่าจะได้เท่านี้ทุกวัน เพราะว่าผลลัพธ์จริงๆเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า AI ทำกำไรได้แค่ไหนในวันนั้นๆ ซึ่งมันก็ขึ้นกับสภาวะตลาดที่มันผันผวนเปลี่ยนแปลงไปตลอดด้วย
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพรวมจากข้อมูลแล้วนะคะ สรุปก็คือเอกสารที่เราดูกันเนี่ย เขาพยายามยืนยันว่ารายได้และผลตอบแทนที่ AIFEEX จ่ายให้นักลงทุน มันมาจากกำไรที่เกิดจากการเทรดจริงโดยใช้ AI ไม่ใช่การหมุนเวียนเงินแบบอื่น
ถูกต้องครับ จุดเด่นที่ข้อมูลก็พยายามชูเลยก็คือ โครงสร้างรายได้ที่เขาบอกว่าโปร่งใส มีการแบ่งกำไรที่ค่อนข้างชัดเจนระหว่างแพลตฟอร์มกับนักลงทุน ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเขาก็อ้างว่ามันจะช่วยสร้างความยั่งยืนกับโมเดลธุรกิจนี้ครับ
ก็นับว่าเป็นคำอธิบายที่ค่อนข้างละเอียดนะคะ ตามข้อมูลที่ให้มา